บิวอารมณ์ อ่าใช่ครับ สามารถแบบเชียร์เออสามารถ การเดินแบบสืบสานผ้าไทยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือชุดที่สองนะครับนำทีมโดยนะครับพี่ละออนะครับ
จะสังเกตได้ว่า prop นะคะที่ที่เดินก็เป็นการทอเป็นผ้าทอเช่นกันนะคะ
แบบมืออาชีพนะครับ จริงๆเลยครับ สามารถทักทายคนรอบข้างได้นะครับนางแบบนะครับ
มีการพยักหน้าเล็กน้อยนะคะ
ครับ
คุณสุทธิพงศ์ไม่ต้องลุกปรบมือนะคะ พี่พี่พี่สุดจะขอเบอร์ไหมคะ ลวดลายผ้าซิ่นก็จะแตกต่างกันไปนะคะแต่สวยงาม
ทักทาย
อาจจะมีเขินนิดหน่อย
ใช่จะมีเขินนิดนึงนะครับ โพสท่าสวยงามมากนะครับอันนี้ โอเค ไม่ต้องเกรงนะครับทักทายทักทายได้เลยครับทักทายได้เลยครับ
ครั้งแรกก็จะเกร็งๆหน่อยนะคะ
ใช่ครับครั้งแรกก็จะเกรงๆให้โพสนานๆได้นะครับพี่
โพสนานได้ค่ะไม่
โพสนานได้ครับไม่ว่าครับ
ไม่ว่า โอ้ยเท่มา
เทมากเทมากครับ
ก บอยแบนด์แน่ๆเลย ก็จะเป็นการตัดเย็บแบบทันสมัยนะคะ เป็นกระโปรงจีบนะคะทำให้ดูทันสมัยขึ้นมานะคะ ผ้าไทยของเราเนี่ยนำไป พัฒนา จะได้โชว์นะคะ ผ้าของเรานะคะสวยๆที่เราใส่มาค่ะ
หันให้กรรมการหน่อย กรรมการมีด้านนี้ด้วยนะ หันสองด้าน
ได้ผ้าใส่ก็มีความสวยงามนะครับมีความสวยงามไม่แพ้กันนะครับ ให้กับกปสลำปางนะครับ ชุด ท่าปลานะครับ
ท่าปลา
ครับผม
ตอนนี้นางแบบนายแบบมาพร้อมแล้ว
นายแบบนายแบบ วี ไอ พี จริงๆนะครับ
นะคะเป็นผู้ วี ไอ พี นะคะ
วี ไอ พี นะครับ
น่ารักนะคะ บริหารก็เลยจะไม่จะไม่ไม่ค่อยได้เดินแบบ วี ไอ พี นะคะ เอกลักษณ์ของตัวเอง
ครับ
พี่ผู้นะคะ ท่านใดยังไม่มีเป็นเจ้าของสามารถจับจองกันได้นะคะผ้าสวยๆนะคะ
ครับ ครับของมันต้องมีนะครับยังเหลืออีกหลาย ท่านไหนอยากเอฟนะครับเชิญได้เลยนะครับ
ซี เอฟ No ซี ซี นะคะ
ครับ ซี เอฟ No ซี ซี นะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับให้กับสปส.ซักผ้านะครับ
ผ้าไทย เดี๋ยวนี้ผ้าไทยมันทันสมัยแล้วนะคะพี่แซม นะคะวัยรุ่นก็ใส่ได้แล้วนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ
พี่ไม้นะครับ หัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลนะครับจากอาชีพเลยครับ
มีการติดเท้านะคะ
ผ่านแนวแฟชั่นวีคมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เลยครับ ได้เลยครับ นี่ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ พี่อมพรขอเบอร์นายแบบได้นะครับ
พี่อภรจะดิวตรงไหมคะ ดิวตรงไหม นายแบบยิ้มได้นะคะ โอ้โห เป็นไง
โอ้
สวยงามนะคะ สุขภาพค่ะ
เสียงปรบมือหน่อยครับ
กลุ่มงานประกันสุขภาพนะคะ จ้างจ้างร้อยเล่นล้านนะคะ ตอนแรกจะมีป้ายไฟแต่ตอนนี้ <laughs> ไม่ได้เตรียมมา ไปค่ะ
ต่อไปนะครับ
กลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพ
กลุ่มงานส่งเสริม
นำทีมโดยคุณสมทวินแพรขาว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  หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพท่านใหม่ค่ะ ทีมทีมแสงคะทีมแสงเอ่อเปิดเปิดแสงขึ้นอีกหน่อยค่ะ รู้สึกว่าถ่ายรูปยากนะคะตอนนี้เท้ากันหมดเลยค่ะ ข้างๆเลย สวยงามมากค่ะจากกลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพค่ะสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์
ขึ้นบันไดเลยครับ
ประท้วงเหมือนสภาจริงๆเลยนะคะ
ไม่ได้นะครับวันนี้ชุดสวยชุดหล่อนะครับต้องเดินทุกทุกอำเภอนะครับ
ค่ะ พอดีท่านประธาน เหมือนอยู่ในสภาเลย พี่เปิ้ลของเรานะคะ
ทางพิธีกรมือสมัครเล่นต้องขออภัยอย่างสูงนะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ค่ะท่านรองอำนาจบุญชูนะคะ
ท่านรองอำนาจบุญชูไทยกระยุกหรืออเจ้านะครับ
และผู้ช่วยอมรรัตน์นะคะ
ท่านผู้ช่วยอำนาจนะครับ ท่านรองอำนาจนะครับ
อาจจะมีตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ
เมื่อวานท่านมาลองไฟเองเลยนะครับวันนี้เดินเต็มที่เลยนะครับ
ค่ะบ่อยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะท่านรองอำนาจและท่านผู้ช่วยอมรรัตน์ค่ะ ท่านประธานแม่บ้านของเรานะคะจะสวมใส่ผ้าไทยอยู่เป็นประจำนะคะถ้าใครสังเกตนะคะเวลาออกงานนะคะจะเป็นการตัดสไตล์แบบต่างๆนะคะเพราะท่านสนับสนุนการใส่ผ้าไทยค่ะ อันนั้นอันนั้นเราจ้างมาหรือเปล่าคะทำไมดูมืออาชีพจังคะ สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับ ห้าครับผม
มาท่าค่ะขอเสียงปรบมือให้มาท่าด้วยนะคะ
ครับขอเสียงปรบมือให้ภาพห้าหน่อยนะครับ ไปเป็นทีมได้นะครับไปเป็นทีมได้นะครับรับรางวัลเสร็จแล้วยืนข้าง
เราจะได้ถ่ายรูปกับท่านผู้บริหารของเราด้วยนะคะ
นะครับในการส่งเสริมอัตลักษณ์ผ้าไทยอุตรดิตถ์นะครับ
ได้แก่
ได้แก่
รปสอ
น้ำตาลครับผม
น้ำตา ขอเสียงปรบมือให้น้ำป่าด้วยนะคะ
ให้น้ำตาลนะครับ รับแน่
นอนมา ไปนะคะมีการมาสนุกร่วมกันมีกิจกรรมร่วมกันเพื่อสานสัมพันธ์นะคะ สร้างมิตรภาพกันภายในองค์กรของเรานะคะ กับสมาคมแม่บ้านของเรานั่นเองนะคะ
เป็นมาก
สวยงามนะคะเป็นรางวัลเดี่ยวค่ะเป็นรางวัลเดี่ยวค่ะ
สวยงามมาก เป็นรางวัล
อันนี้นะคะ
ครับ นันทวันบุรินทาภิบาลนะครับเรียนเชิญบนเวทีเลยครับ
บุญค่ะพี่บานค่ะ เรียนเชิญค่ะพี่มดแดงของเรานะคะ
ท่านที่สองนะครับ คุณนินตราพรมั่นเข็มทองนะครับขอเรียนเชิญรับรางวัลจากท่านประธานนะครับรางวัลพิเศษมากนะครับ
ค่ะ อันนี้ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
และ
ระยะพักคู่ครับ
พักคู่ค่ะ เชิญรางวัลด้วยตัวเองนะคะและขอเชิญรับรางวัลค่ะ
ให้เชิญรางวัลด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ
ขอตบมือนะครับ
และขอเชิญ
และขอเชิญทุกท่านนะครับร่วม one two three ครับ
ดี plus เออสวยงามค่ะ
โอเคครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ